เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ผมร่วงหลังจากที่ฉีดวัคซีน มีใจความว่า 9 ขวบผมร่วงเพราะวัคซีนใช่หรือไม่ วอนสื่อสังคมช่วยตรวจสอบส่งต่อเรื่องราวด้วย สสจ.ภูเก็ตหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อย โดยมีเรื่องราวออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่า ลูกสาววัย 9 ขวบฉีดวัคซีน 2 เข็มประมาณเดือนพฤษภาพอถึงเดือนกรกฎาผมก็ร่วง ร่วงจะหมดหัวเลยครับ ตอนนี้เกี่ยวกับวัคซีนไหมครับ น้องไม่มีประวัติแพ้ยาครับ ปกติผมดกไม่มีกรรมพันธุ์คนในบ้านผมร่วง ตอนนี้น้องมีอาการผมร่วงอย่างเดียวครับ ร่วงหนักมากใกล้จะล้านแล้วครับ ไปตรวจตามคลินิกหมอผิวหนังโดยเฉพาะ และล่าสุดก็ตรวจกับหมอที่โรงพยาบาล หมอผิวหนังก็บอกว่าเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อม น้องฉีดวัคซีนได้ 2 เดือน แล้วน้องก็มาติดโควิดในเดือนกรกฎาคม 2565 พอหายก็เริ่มร่วงมาตลอด ทางนี้ชาวเน็ตบางส่วนก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มีอาการผมร่วงเช่นกัน และเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากวัคซีน แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนั่นเอง